อะไร กี่โมงแล้วอุ้ยนาฬิกาใหม่ บ่ายโมงที่ญี่ปุ่นนะฮะสวัสดีครับ
เฮ้ยทำอะไรกันน่ะ
เอ้า โอ้โหดูมาแบบคนอะไรหวัดดีปุ๊บมาเลยบ้าปะเนี่ย
<laughs> โอ้ผมรู้คิวผมตรงเวลาคุณดูเวลาดิฮะ
โอ้โหแล้วมาพวกอันนี้ก็เป๊ะเกิน อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เปิดแบบสวัสดี2คนนะฮะเพราะว่าแดนนี่มาสายนะครับก็เป็นธรรมดา
เฮ้ยผมไม่สายนะ
บ่ายโมง1 นาทีฮะ late ไป1 นาทีถือว่าญี่ปุ่นไม่ได้นะฮะถือว่า late เทปนี้รับค่าตัวครึ่งเดียวนะครับผม
สวัสดีครับผม
วันนี้บอกก่อนเลยนะฮะว่าเลโกะเนี่ยเจ็บค
ครับนะ ครับ
อจนแบบคือเป็นมา2 วันแล้ว
อืม
แต่วันนี้รุนแรงที่สุดละไหนลองพูดนิดนึงนะแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
โอ้นี่อาการหนักมากเลยอะ
เสียงหนักมากครับเล่าให้ฟังนิดนึงคือเมื่อเช้าวันนี้เราบันทึกเทปอะมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวรู้สึกไหมฮะ
เฮ้ยมันสูงมากเลยนะ ครับ รู้สึกเลยฮะ6 โมงตรงเป๊ะเลยครับคือเหมือนแบบนัดเวลามาตรงมาก 6.00 เลยผมเห็นโคมไฟในห้องอะแกว่งเงี้ยกึ่งกึ่งกึ่งเหมือนในหนังเลยอะ
ห้องข้างเปล่า
เฮ้ยโอ้โหถ้าห้องข้างๆขนาดนี้นี่ผมว่าอาจจะต้องไปหาหมอตามเลโกะเลยแหละฮะ
อ๋อแรงจัด
อ๋อมันไม่ตื่นเดี๋ยวทุกคนตื่นหมดป่ะ
ผมไม่ตื่นผมนอนติ
ไม่ตื่นจริงเหรอ
ไม่ตื่นฮะผมนอนรู้เรื่องเลยฮะ
ว้าแล้วมันแรงมากเลยนะ
ก็หลับสบาย หลับสบายเพลินๆเลย
นี่ไง
อะไรอะ
โห
อะไร
นี่ถ้าไม่เห็นหลักฐานนี่ไม่ได้เลยนะ
หลักฐานอะไรอะ
เลโกะนี่ใครนี่น้องฮิคารุดูมีหลักฐานไม่ตื่นเพราะเหนื่อยใช่ไหมหรือว่าห้องข้างๆที่มันสั่น
เดี๋ยว เฟส
หรือว่า
บ้าเหรอจะบ้าเหรอป้าเขาทำความสะอาดเขาเข้ามา
อ๋อ
ก็เลยจัดป้าไป
ครับ
ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลโกะจะพูดไม่ได้คุณผู้ชมคุณแดนนี่คุณกับผมเนี่ยต้องช่วยกันหนักหน่อย
ครับผมแล้วใครจะแปล
ว่า เดี๋ยวเลโกะแปลนี่แหละ
แปลได้
แต่วันนี้คือเวลาถาม
วันนี้เจอใครอ่ะเจอคนไทยคนญี่ปุ่นคนฝรั่ง
เจอญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
เวลาถามเนี่ยเราจะเดี๋ยวจะมีล่ามให้พี่บุญจังให้พี่บุญจังช่วยถาม
ครับ หมอพี่บุญช่วยถาม
แต่ว่าเลโกะจะเป็นคนแปลให้เหมือนเดิมคือวันนี้เราจะไปเจอกับยากุซ่าเว้ย
ครับ อีกแล้วเหรอ
แต่เป็นลูกยากุซ่าแก๊ง อะไรนะ อ๋อแก๊งยามาซากิ
เจอ ยามาสกิมันขนมปัง
ยามากุจิวันนี้เราจะมาคุยกับลูกสาวของเขา
ลูกสาวของใคร
ลูกสาวของ ยากุซ่า
และตัวเขาเป็นยากุซ่าหรือเปล่า
ต้องไปคุยกันก่อนทำไมมึงไม่ถามกันเองเนี่ยมึงก็ผ่านกูทำไมเนี่ย
อ๋อ เอ้าก่อนจะไปทำไงขอบคุณโตโยต้าครับขอบคุณครับ
โตโยต้า ครับผม
Corolla Altis เร้าใจอีกระดับไม่ขับ ไม่รู้
และตอนนี้ครับเราได้มานั่งอยู่กับอดีตลูกสาวของยากุซ่า คนหนึ่งในญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาสอบถามว่าชีวิตเขาเป็นอย่างไร
ไม่ทำไมต้องซีเรียสขนาดนั้น
คุณไม่กลัวหรือไงอ่ะเรามาเจอเขาเลยครับ ผมยังไม่รู้จักชื่อเขาเลยครับ แต่เขานั่งอยู่ข้างๆนะครับ เจอกับเขาเลยครับ
สวัสดีครับ
ผมนี่ร้อนเลย สวัสดีครับ
ครับ
หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นลูกสาว
ครับ
อาจจะคิดว่ายังเด็กๆอยู่
ผมก็หาลูกสาวไปเลยนึกว่าแบบสัก10กว่า20
ครับ
ครับ อันนี้
อันนี้ก็จะเป็น
ไม่ใช่
เป็นลูกสาวแหละ ตอนแรกเรานึกว่าเป็นเจ๊เจ้าของยากุซ่าเองด้วยซ้ำนะ
ครับผม
วันนี้จะให้พี่บุญจังนะฮะช่วยถามแทนนะครับแล้วเรโกะจะแปลให้เพราะว่าพลังงานไม่มีนะฮะ
ใช่ นี่แหละฮะ
じゃあちょっと自己紹介お願いします。
私は、日本で作家をしている天童翔子と言います。お父さんが元ヤクザの親分でありまして、その私の半生を綴ったものを書いた本を出して作家になっています。そして私は入れ墨が大好きで、全身が入れ墨が入っているということで、皆さんが多分興味を持たれたのかなと思うので、今日はよろしくお願いします。
โอ้โห คนบ้าอะไรชื่อยาวขนาดนี้
เฮ้ยไม่ใช่ฮะ
ก็เขาชื่อเทนโดโชโกะนะคะ
เทนโดโชโกะ
ตอนนี้ก็เป็นนักเขียน
อันนี้นะฮะนอกจากเรโกะแล้วผมอยากให้พูดมากคุณแดนนี่ฮะ จดขึ้นไว้บอร์ดเลยฮะ ชื่อเขาฮะเทนโด
โดโชโกะนะคะ เป็นนักเขียนแล้วก็เป็น
ภาษาอังกฤษเลย
ลูกสาวอดีตหัวหน้าแก๊งยากุซ่าค่ะ เขาก็ใช้ชีวิตอยู่กับยากุซ่าเนี่ยมาครึ่งชีวิต ตอนนี้ก็เลยเอามาเรื่องราวมาเขียนเป็นหนังสือ
ก็หมดหน้าที่ของเรโกะแล้วไปกินข้างในแล้วร้อนข้างนอกไปคุณพ่อเขาอยู่ยากุซ่าแก๊งอะไร ชื่ออะไรฮะ
まあ、お父さんがどこのグループに所属している名前は言えますか？まあ、例えば日本は山口。
そう、山口組、うん、です。
อยู่ยามากุจิแหละค่ะ
แก๊งยามากุจิเนี่ยก็คือเป็นแก๊งใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น
อยากรู้จริงว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยยากุซ่าเขาทำอะไรกันฮะ
実際はヤクザはどういうことを生活しているのか、どんなことをやってるんですか？
今とはまた全然また違うんですけれども、やってるその内容というものは、私の父は会社を経営していました。で、ヤクザ家業の内容は俗に言う地元、島って呼ばれるんですけど、そこを、面倒を見る、何かあった時にトラブルが起こった時に対応するっていう、そういう形で、みかじめ料ですよね。そういうのをもらう、シャバー代っていう場所のお金、そういうことですね。そういうものです。
ทำงานของคุณพ่อเขาเนี่ยค่ะ ก็หลักๆเลยก็ทำบริษัทเนี่ยแหละ เป็นเจ้าของบริษัท แล้วก็ทำหน้าที่ดูแลในเขตที่ตัวเองรับผิดชอบเหมือนเป็นมาเฟีย แล้วก็คือได้รับเงินมาด้วย ก็คือเหมือนแบบดูแลแล้วก็ได้เงินมาด้วย เป็นมาเฟียที่ได้เงินอะ
การที่เขาเป็นลูกสาวยากุซ่าเนี่ยมีผลกระทบกับชีวิตทำให้ชีวิตเขาแตกต่างจากเด็กผู้หญิงคนอื่นยังไงบ้างฮะ
ヤクザの娘ということで、他の女の子とはどんなことは違ったりとかするんですか？
最初は私はほら子供でそこで生まれ育ってるわけだから、その中で自分はそれが普通だと思ってるんですね。だけど外からの情報では、あなたのところは怖い、あなたのところは違う、あなたはうちのことは遊ばないでとか言われる。外からの情報はとにかくとてもちょっとこう差別的な暗いものばかりだったから、そういう大人が私を遠ざける近所の子供たちとっていうのはあったけれども、私自身はだから絵を描いたり本を読んだり、その自分のこう想像の世界とか
อืม
目で見えるものの向こうの景色を想像したり
จำให้หมด
して遊ぶことができたから、
ยาว
だいたい子供らしい子供はとの遊び、近所の子ではなかったけど、自分自身はとても子供らしい遊びをしてます。
โอ้โห
ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นลูกสาวยากูซ่าที่เกิดและโตอยู่ในความเป็นยากูซ่าเขาก็
ตั้งแต่เกิดเลย
ใช่เขาก็เลยไม่รู้สึกว่าตัวเองแปลกประหลาดอะไร
เออ
แต่ว่าจะมีคนที่ข้างนอกที่มองเข้ามานี่แหละจะมองว่าสิ่งที่เขาเป็นอยู่ครอบครัวเขาอ่ะมันน่ากลัวแล้วก็จะห้ามไม่ให้เด็กรุ่นเดียวกันเนี่ยมาเล่นเนี่ยเขามายุ่งกับเขา
อื
จะมองว่า
ผู้ปกครอง
ม
เขาแปลก
ผู้ปกครองห้ามใช่ไหมอ่าโอเค
ใช่จะมองว่าเขาแปลกเขาก็เลยใช้วิธีการเล่นอยู่กับตัวเองวาดรูปเขียนหนังสือทำอะไรก็ได้ที่อยู่กับตัวเองให้แบบสนุกสนานอยู่กับตัวเองอ่ะ
กลัว
กลายเป็นว่าเป็นคนไม่มีเพื่อนไป
อ่าก็
ก็โดนกีดกันให้แม่คบ
เพราะโดน
ก็เหมือน
เพื่อน
กีดกัน อย่างผมเคยเจอลูกหลาน
ครับ
เวลาเดินไปตามท้องถนนไปเดินห้าง
กลางกลางอ่ะกลาง
จะมีคนมาปกป้องมีการ์ดมีทีมมีอะไรเงี้ยเขามีไหม
เออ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 
例えば映画の中で見ていたら、例えばヤクザの娘だと、
เวลาเดินห้างไป
まあ、どこに行ったって、まあ、買い物行ったって、そのね、部下たちがついてくるっていうイメージはあったんですけども、実際はそういうこともあったんですかね。
うちの父はその自分が親分であるということを、そのなんていうか、そういう分かりやすい感じで外に見せるのをとても嫌った人なんですよ。ですからついてはきてます。だけどあんな風に露骨にバーってついてくるのではなく、分からないようにはついてきていました。
ด้วยความที่คุณพ่อเขาอะเป็นหัวหน้าแก๊งใหญ่เลยใช่ป่ะแต่ว่าจะไม่ชอบแสดงตัว
อืม
ดังนั้นเนี่ยเขาก็คือจะเวลาไปไหนไปไหนเนี่ยมีคนตามมาแหละแต่ก็คือจะให้ตามแบบเนียนๆให้แบบปลอมตัวเดินไปด้วยแต่ว่าคือไม่ใช่แบบมาเป็นฝูงอะค่ะ
อืม
อ๋อ
อ๋อไม่เหมือนในหนังฮะที่แบบเดินไปปุ๊บมีหน้าหลังมีล้อมี
เฮ้ยในหนังก็มีหลายแบบอย่างนี้ก็มี
เออ แล้วหลังจากที่คุณพ่อเขาเสียชีวิตเขาเปลี่ยนยังไงบ้าง
だからもう大病で倒れて、もう死ぬかもしれないとまでなったから、そこから治ったところでもお金も何もなくなってるわけじゃないですか。なんていうかな、もう活力そのものを失った状態。もうこんな体でお金もなくてヤクザなんかやれるわけないでないかって。ヤクザってやっぱりほら強くないとやっていけないっていうイメージがあるから、それをもう分かったから、だからもうやめるっていう、足を洗いますっていう。
ช่วงที่พอคุณพ่อป่วยปุ๊บแล้วต้องสูญเสียทุกอย่างไปนะสูญเสียบ้านทุกอย่างเลยเนี่ยนะ เออเขาก็ตัดสินใจว่าแบบเนี่ยไม่เป็นละเป็นไม่ไหวละเพราะว่ายากูซ่านี่มันต้องมีพลังต้องเข้มแข็งใช่ไหม
อืม
ก็ต้องทำอะไรได้อย่างแต่คือพอแบบกลายเป็นคนแก่แบบ ไม่มีแรงคนนึงเนี่ยทำอะไรไม่ได้เขาก็เลยตัดสินใจว่าจะหยุดดีกว่าพ่อดีกว่า
เป็นถึงพ่อใช่ไหม
อืม
แล้วตัวเขาทำไมไม่อยากจะสืบทอดตรงนั้นต่อ
อ๋อ
だから例えばね、弱ってるからこそ、例えば若いしにね、自分の子分にね、まあお金をもうどんどん持ってきなさいみたいな状態で残ることは可能です。でもうちの父はそれはしたくない。そこまでしたくない。要は自分の家族、子供みたいなもの、そこまでさせたくない。だからしない。
でも天童さんはそれでなりたくないですか、その親分の。
あ、私が？
はい。
あのね、それ映画だけ。女性が親分ありえない。
เขาบอกว่าที่เหตุผลที่เขาไม่เป็นหัวหน้าแก๊งหัวหน้ากลุ่มต่อจากพ่อเนี่ยเพราะว่าการที่ผู้หญิงจะเป็นหัวหน้าแก๊งมันมีแค่ในหนังเท่านั้นผู้หญิงจริงๆเราเป็นไม่ได้
อืม อ๋อ
อ๋อแล้วเขาไม่มีพี่น้อง มีพี่น้องไหม
兄弟とかはございますか？
いますけど、うち兄弟みんな真面目。 <laughs> 全然興味がない、そういうことに。
อะไรอ่ะ
จริงๆก็มีพี่น้องหลายคนค่ะแต่ว่าพี่น้องเขาทุกคนเนี่ยคืออยากทำอาชีพปกติมากกว่าไม่มีใครสนใจแนวนี้เลย
อื
อ๋อไม่มีใครชอบแนวโหดเลยเขาบอกเขาเป็นเด็กเกเรเนี่ยเขาเกเรขนาดไหนเกเรของเขาคืออะไรเฟี้ยวของเขาคืออะไร
ม
不良、振り返って不良になった時にどういうことをやってたんですか？例えば、まあ、高校になった時にタバコを吸い始めたり、学校をサボったりとかするんですけど。
เออ
私はまず高校には行ってなくて、小学校を卒業したぐらいからだんだんもうすでに不良に走り始めてるんですよ。で、まずタバコを吸った。次はシンナーを吸った。
ชิน
シンナーを吸った。シンナーっていうのはね、まあ、液体の、ほら、ペンキとかそういう塗料みたいなやつ。有機化学物質。シンナーを吸った。その次がマリファナを吸った。
ชิน
มารูวาน่ากัญชานะ
で、
ได้อยู่
ผมได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
まあ、
แสงจันทร์กระจ่าง
セックスをする。その次は中学校を卒業してからは覚醒剤をする。ただただそういう順番に言ったらそういう遊び方。
ก็ตัวเขาเองไม่ได้ไปเรียนมปลายนะคะ
อะไรนะฮะ
ไม่เรียนมปลาย
ไม่ได้เรียนมปลาย
นึกรีบเป็นไม่เรียนหมอปลา โอเคไม่เรียนหมอ
หมอปลานั่นเดี๋ยวต้องมีเสกผีออกนะ
พอจบประถมปุ๊บเนี่ยก็เริ่มทำหลายสิ่งหลายอย่าง
ครับผม
ครับ
เลยไม่ว่าจะเป็นเริ่มสูบบุหรี่
อืม
ดมกาว
เดี๋ยวมอต้นนะฮะเด็กผู้หญิงอายุวัย14 15
สูบบุหรี่แล้วอะไรนะ
สูบบุหรี่ดมกาว
ดมกาว
ดึงดาวไหม
นี่นะดมกาว
そうそうそう。
โซ และทินเนอร์
แล้วก็กัญชา
กัญชาตะกี้พูดอะไรนะ
มาริวาน่า
แล้วก็มีอะไรกับผู้ชายด้วย
ก็คือตอนยุคนั้นเลย
ตอนมอต้นแล้วก็อะไรนะสุดท้ายนี่อะไรนะ
ฉีด
ฉีดด้วย
ก็ฉีดยาเสพติดเข้าเส้นเลือดด้วย
โอ้ย
ต้นช่วงมต้น
เหรอ
ครอบครัวรู้ไหมครอบครัวรู้ไหม
お父さんは知ってますか？どういうことをやってたのか。
あのね、覚醒剤は知らない。それ以外は知ってる。
ไม่รู้แค่ฉีดเข้าเส้นนอกนั้นรู้หมด
โอ้โห
すごくその薬物系のことはすごい嫌う。山口組っていうのはもう信念の一つとして覚醒剤は触らない、売らないっていうのがあるんですよ。ね。だからそれだけはバレないようにした。だけど、だからもうそういうシンナーにしろマリファナにしろ、そういう薬物系すっごい嫌った。だからバレたらほんとすっごい死ぬぐらいに殴られる。女の子に対する暴力じゃない。頭は割られる、骨折られる、普通じゃないぐらい殴られる。
คือจริงๆมันเป็นกฎนั่นแหละ
อ๋อกฎคืออะไร
ก็คือห้ามทำเพราะคุณพ่อเขาไม่ชอบพวกยาเสพติดอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
อ๋อพ่อไม่ชอบ
ไอ้อันฉีดเข้าเส้นเนี่ยไม่รู้แต่อย่างอื่นอะรู้หมด
เป็นกฎของยามากุจิ
ที่แก๊งยากุซ่าเขาบอกเลยว่ายาเสพติดเขาห้าม
คือพ่อรู้ปุ๊บว่าเขาเสพอะไรอย่างเงี้ยก็จะโดนทำโทษด้วยแล้วก็เวลาที่แบบไปต่อยไปมีเรื่องตบตีกับกลุ่มคนอื่นเด็กเกเรคนอื่นอะไรเงี้ยแล้วแพ้กลับมาเนี่ยโดนซ้ำที่บ้านอีกพ่อก็บอกว่าเอ้าไปสู้กับเขาแล้วไม่แพ้ล่ะงั้นอยู่ก็โดนอีกรอบละกันนะ
อ๋อมีตีกันด้วยตีกันแล้วแพ้แล้วถ้าชนะ
じゃあ勝った時はどういうことですか？
なんか
ภูมิใจ
どういう感じ？
อ๋อถ้าชนะไม่เป็นไร
ถ้าชนะพ่อก็โอเค
พ่อมึงเอาตัวรอดไปแต่ถ้ามึงแพ้กลับมาเนี่ยมึงโดนซ้ำนะ
แต่นี่ลูกสาวนะไม่ใช่ลูกชายนะเนี่ย
อยากโดน ไม่แล้วการซ้ำของเขาคืออะไร
お父さんにはもう死ぬほど殴られる
กระทืบ
เคยโดนพ่อต่อยจนเกือบตาย
ต่อย
เขาบอกว่าไม่ได้ต่อยธรรมดาเหมือนแบบว่าก็คือต่อยประมาณผู้ชายโดนต่อยแบบหัวแตกอะไรอย่างนี้เลยแบบว่าไม่ใช่ที่แบบว่าผู้หญิงโดนต่อยอ่ะ
สงสัยข้อหนึ่งว่าแบบยากูซ่าเนี่ยมีเมียหลายคนหรือเปล่า
อาชิโกชิโกเอาแล้วให้กูถามอะไร
ちなみにヤクザ
นี่อยู่ก็
何人かいますかまたは一人
あ、日本だから一夫多妻制じゃないから本妻ね、籍が入ってる奥さんは一人だけど、愛人がいる場合はいっぱいある。
ก็คือญี่ปุ่นนะคะเป็นประเทศที่มีความเชื่อว่าแบบว่ามีต้องเป็นผัวเมียผัวเดียวเมียเดียว ก็คือจะแบบว่าไม่ใช่มีเมียหลายคนหรอกดังนั้นเนี่ยตำแหน่งคนที่เป็นภรรยาหนึ่งคนแต่อาจจะมีชู้รักอีกหลายคน
คือจริงๆเนี่ยถ้าในมุมผมนะผมมองว่าเขาเป็นคนที่ แน่นอนปมในใจตั้งแต่เด็กเยอะอยู่แล้วแหละแต่อยากถามนิดนึงว่าไอ้ตรงจุดเปลี่ยนเนี่ยจากจุดพีคในชีวิตวัยรุ่นที่แบบทุกอย่างมันแบบโอ้โหมัน dark มากอ่ะสำหรับเด็กวัยแบบ10ต้นๆเลย14 15โอ้โหนี่ครบทุกอย่างแล้วอ่ะมันต้องมีจุดเปลี่ยนของชีวิตของเขาคือตรงไหน
そうですね。まず変わったきっかけは、もう大きく私が変わったのは、まずそうですね、入れ墨を入れるって決めたぐらいからがもう大きな転機でした。それがそうですね、21だったと思います。21歳の時ですね。まあ、の終わりぐらいかな。21だったかな。うん。その時に入れ墨を入れるんですよ。じゃあどうして入れるようになったかって言われたら、私は子供の頃から美術が好きって言いましたよね。だから入れ墨に対してもあんまりこう日本の入れ墨っていうとダークなイメージは強いんですが、そういうふうには見てなくて、とても綺麗なものっていうもので私は撮ってたので、私も綺麗だから入れたいって、もう純粋に子供が女の子が化粧に憧れるのと一緒で、綺麗だからしたいっていう。でその感覚をずっと持ってて、で21の時に私の、不良仲間の友達が、彼氏がヤクザです。でその彼氏が入れ墨を入れに行くようになったって言って、一緒に行こうって、その入れ墨を彫るスタジオですよね。そこについていったのがきっかけなんです。じゃあ私もするっていう。
เริ่มมีจุดเปลี่ยนตอนที่อายุ 21 ปีอะค่ะ ตอนนั้นก็คือได้ไปทำรอยสักไว้ที่หลัง คือต้องยอมรับว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยยังมองว่ารอยสักมันเป็น
อืม
image ที่ไม่ดี เป็นสัญลักษณ์ของคนที่ทำเรื่องไม่ดีหรือยากูซ่าอะไรอย่างงี้นี่แหละ
ครับ
แต่เขาว่าไม่ได้คิดอย่างนั้น เพราะว่าเขาเป็นเด็กที่รักศิลปะมาแต่ไหนแต่ไรชอบวาดรูปใช่ป่ะ แล้วเขาก็มองว่าการที่มีรอยสักเนี่ยมันคล้ายๆการที่ผู้หญิงชอบแต่งหน้าแหละ ก็คือเป็นสิ่งที่สวยงาม
คือดูแล้วเขาสักเพราะอุดมการณ์นะเนี่ยไม่ได้สักเพราะสวยงามนะ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
じゃあ後ろ。
まあ、後ろの方で。
หันหลัง
おお。
เขาโนบานี่หว่า
เออ
ไปเลย
ไอ้เขาพูดเมื่อกี้ถ้าคุณพูด
ขโมยอะ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้หน้าคนอยู่ตรงนี้นะคะ
รูปอะไรฮะรูปอะไรฮะเป็นรูปอะไร
แล้วก็顔ですね。これ何の絵ですか？
地獄太夫って言って、花魁道中とかする女の人。
ก็คือเป็นผู้หญิงที่ทำงานด้านบันเทิงแบบโออิรันอะไรอย่างเงี้ยค่ะで足までですか？
足全部。
ขาด้วยค่ะทั้งหมดเลยค่ะ
ทั้งหมดเลยเหรอ
ก้นเกินหมดเลย
全部前も後ろもทั้งหมดเลยค่ะ
ทั้งตัว
足は
足も全部。
เท้าด้วยค่ะ
เท้า
เท้าสักเท้าเหรอ คืออันนี้คือรอยสักตั้งแต่ตอนอายุ 21เลย
そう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 。
เนี่ยมันแค่ตอนอายุ21แค่หลังกับแขนค่ะแล้วมันจะหลังไปเพิ่มเรื่อย
อืม ก็ต่อมาเรื่อย
ยันแบบแหมอยากไม่รู้จะถามดีไหมยันที่รับเลยไหมเนี่ย
まあ、ちょっと話
ต้องถามต้องถาม
うん
失礼かもしれないんですけども、そこまで入れ、
うんうんうん
ここの辺もあるんですか？
うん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 、ある。
ๆโอ้
こうだけど、ここは入ってないよ。
ฮะอะไร
ต้องสามเหลี่ยมเว้นไว้
ๆเว้นไว้แค่ตรง
อ๋อเว้นไว้
สามเหลี่ยมเว้นไว้เออ
นั้นเลยใช่ไหม
ถามเขาหน่อยเขาสักทั้งตัวขนาดเนี้ยส่วนไหนเจ็บที่สุด
お尻。
ตูด
ตูด
โอ้เด้อจริง
ตูด
ตูดเหรอ
เหรอทำไมอ่ะ
わからないけど、ほとんどの人がすっごい怖いヤクザのお兄さんでもビーってこうマシンをしてて、お尻にビーって言ったらうって言いますみんな。
นิ่ม
คนนะคะถึงจะเป็นยากุซ่าที่น่ากลัวก็ตามพอถึงเวลาสักตูดทีไรนี่ต้องแบบว่าอย่างเงี้ยทุกทีเลย
น้ำตาร่วงอ่ะ
ถามหน่อยว่าเขามีสัญลักษณ์ตราของแก๊งคุณพ่อไหม
ああああ、それはもう普通に山口組のあれと一緒、肘。
それはありますか？
そんなのするわけない女の人だもん。
ฮะ
ก็เป็นตายามากุจิเขามีปกติอะค่ะ
มีเหรอฮะ
ไม่มีบนร่างกายเขาเหรอ
ไม่มี
อ๋อไม่มี
อ๋อปกติยากูซ่าจะสักตราของสัญลักษณ์แก๊งอย่างเช่นยามากุจิบนร่างกายไหม
どこだと、まあ、そのシンボルを
うん。うん。
体の上に彫ったりとかしますか？山口の、まあ、
いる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 。それはいる。
うん。
女性はしない
だから女性でもいるけど、彼氏が付き合ってる彼氏がそうだからとかいるけど、私は嫌。だってもう、なんていうか、そのまんますぎるから嫌。
ก็ผู้หญิงที่ทำก็มีค่ะ ผู้หญิงที่สัก ผู้หญิงที่สักเป็นโลโก้ยามากุจิก็มีแต่ว่าตัวเขาเนี่ยไม่เอามันเหมือนมันบ่งบอกเกินไปเหมือน proud to present เกินไป
วันนี้เขาเสียสิทธิอะไรบ้างจากการสักทั้งตัวแบบนี้ในที่ทั่วไปอ่ะเขาเสียอะไรบ้างไหม
そうですね。だから、そうやってしてても、支障が出ないためにも、ライターね、作家をしてるわけで、自分でできるデスクワーク、家の中でできるとか仕事をしてるわけだから、そんなにはない。一般的な目で見られると、ちょっと、えっとはなる。でも、仕事とかそういうのない中に自分が入れるようにしてる、だから。
ก็ไม่มีปัญหาด้านการงานเท่าไหร่เพราะว่าเขาทำงานนักเขียน
เอออ๋อ
ก็จะเขียนอยู่ที่บ้านนะคะก็ไม่ต้องไปเจอผู้คนที่ไหนแต่ถ้าเกิด
เออ อืม
อืม
เวลาออกมาเจอคนข้างนอกอะไรเงี้ยแล้วคนเห็นก็จะแบบตกใจนิดนึงเหมือนกัน
ผมให้เขาดูครับถึงอาจารย์ที่เราเคยไปคุยกับเขามาว่าเขานั้นรู้จักอาจารย์ท่านนี้หรือไม่
あ、堀内さんですね。はい、わかります。
รู้จักค่ะ
とても有名です。
อ๋อรู้จัก
ดังมาก
อ๋อนะฮะ
นี่ก็คือว่าสุดยอดฝีมือคนหนึ่งใช่ไหมอืมดังมากๆเลยนะ
ดังมากๆเลยค่ะ ไม่ใช่ค่อนข้างค่ะดังมาก
ในมุมมองอีกชีวิตหนึ่งของเขาก็คือตอนนี้เขาเป็นอาชีพคือเป็น writer นักเขียนใช่ไหมเขาเขียนอะไรบ้างอยากรู้มากเลย
あ、今は連載をずっと雑誌の方でやってまして、もう2年目なんですけど、その連載は。それは私の現在のまあ、恋愛はどうなってるみたいな、それは本当に全然そうじゃないことも踏まえながらの、まあ、話なんですけど、どういうヤクザな月、ヤクザムーンその後どうしてるかみたいな、続編みたいな、その人はどうなってるかみたいな、それを書いてて、今年でその連載は多分一回区切ると思うんで、来年には多分本が出ます。
ตอนนี้เขาก็เขียนคอลัมน์ประจำลงในนิตยสารนะคะ
อ๋อเป็นประจำเลย
ตอนนี้ก็ปีที่2แล้วก็เล่าเรื่องชีวิตของตัวเองเกี่ยวกับเรื่องความรักเรื่องกับชีวิตหลังจากออกจากวงการยากูซ่าแล้วค่ะแล้วก็ปีหน้าน่าจะได้รวมเล่มเป็นหนังสือ
ครับ
อ๋อ
อ๋อคือเขียนเป็นคอลัมน์เป็นคอลัมนิสต์ประจำอยู่ที่ไหนนะ
เยอะกับปลา
นิตยสารรายสัปดาห์เดอะทาโบค่ะ
เดอะทาโบ
สุดท้ายละถามเขาว่าในฐานะที่เขาก็ต้องบอกว่าทั้งเกิดทั้งโตมาในสายแบบสายมืดอะสาย dark สุดๆของชีวิตนะฮะเขาคิดว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคนที่อยู่ในสาย dark สายแบบนี้
すごく分かりやすく言えば、不良の時っていうのはすごく自暴自棄です。何でもいい、どうでもいい。私はそういう考え方でした。だから別に何でもいい、どうでもいい。別に死んでもいい。例えば喧嘩になって人が人を殺したとする。殺してもいいじゃない。何でもいいよ。関係ないよ。どうでもいい。でもそうじゃないんです。何でもいいけどどうでもよくない。どうでもいいけど何でもよくない。やっぱりそれを持ってないとダメ。で、最終的には自分を大切にしないといいことは一つも起こらない。ただそれしか私は言えない。
ค่ะก็คือสมัยที่เขาเกเรเนี่ยนะเขาก็คิดว่าเอ้ยชีวิตจะเป็นยังไงก็ปล่อยให้มันเป็นไปจะเกิดอะไรขึ้นก็เกิดจะตายก็ตายจะฆ่าคนเหรอก็ฆ่าไปสิ
หุย
เออก็จะแบบว่าเหมือนไม่สนใจอนาคตไม่สนใจอะไรทั้งนั้นอยู่แบบล่องลอยไปวันๆนะคะ แต่คือจริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นคือถ้าเกิดว่าไม่ทำตัวเองให้มีคุณค่าไม่ดูแลตัวเองให้ดีมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาดังนั้นเนี่ยให้มองตัวเองดีๆแล้วก็ทำสิ่งดีๆดีกว่า
อ่ะโอเคต้องขอขอบพระคุณมากๆที่เขาอุตส่าห์เวลามาให้กับพวกเรานะครับขอบคุณแล้วก่อนนะฮะอาริกาโตโกเซมัส
ครับ ครับผม ครับ ありがとうございます
ありがとうございました。ありがとうございました。
ครับ Kimochiii
โคโรล่าอัลติสเร้าใจอีกระดับไม่ขับ ไม่รู้
ผ่านไปฮะ
ครับ
กับการสัมภาษณ์ลูกสาวยากุซ่านะครับผมกับตอนที่เลโกะนั้นป่วย
ครับผม
ด้วยนะฮะ
เอาว่า30กว่าปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหมันก็ dark มากนะ
dark
คือตัวเขาอ่ะแน่นอนเลือกเกิดมาไม่ได้อยู่แล้วเกิดมาพ่อก็เป็นยากูซ่าแล้วไงแต่ตัวเขาจริงๆก็เลือกได้ไงว่าจะเป็นสายไหนแต่ตอนเด็กๆเนี่ยเขาก็อาจจะยังคิดไม่ได้มุมมองนะมองแบบเป็นเหมือนแบบจิตวิทยาคือทุกอย่างมันเป็นปมหมด
อืม อืม
พ่อชอบใช้ความรุนแรง
เออใช่ใช่
อืม
โตขึ้นมามีแฟนสมัยวัยรุ่นเด็กๆก็โดนความรุนแรง
แต่ลึกๆเขาอาจจะชอบผู้ชายที่เป็นแบดบอยเหมือนพ่อหรือเปล่า
ก็ไม่แน่
คือเห็นพ่อเป็นแบบนั้นก็คือรักก็รักแหละแต่ก็เจ็บไงแล้วก็เลยไปหาผู้ชายที่เป็นคล้ายๆพ่อมาคบอีกทีหนึ่ง
อืม อ่า นั่นไงนั่นคือปมในใจซึ่งพอถึงอายุหนึ่งคิดได้
อืม
ก็ไม่อยากเป็นแบบนั้น
สังคม
อืม
อะไรบางอย่างมันบีบให้เขาอยู่ตรงนั้นเขาต้องเจอคนแบบนั้น
เออ
ก็จริงก็คบแต่เพื่อนที่เป็นเด็กเกเรด้วยกันนะเนาะ
อารมณ์อย่างนั้นละกันนะฮะก็ถือว่าเป็นมุมมองของหนึ่งคนที่ประเทศไทยน่าจะไม่มีละกันใช้คำว่ายากุซ่าบ้านเราคงไม่มีหรอกแต่ถ้าคำว่าพวกมาเฟียอาจจะมีถือว่าปิดเทปนี้ไปละกัน
ใช่ ครับ เออ
จบไปสำหรับลูกสาวยากุซ่าแต่ว่าตอนนี้ครับเธอคนนี้จะต้องไปหาหมอให้หมอนั้นฉีดยา
ครับ ฉีดยา
ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนโตโยต้านะคะ
เดี๋ยว
โอ้
โอ้อันนี้รุ่นเก่าขอรุ่นใหม่ๆแล้วกันโตโยต้าขอบคุณมากครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณนะครับพี่บุญจังนะครับดาราคนไทยที่มาดังที่ญี่ปุ่นนะครับขอบคุณพี่บุญจัง
ใช่ครับ
ขอบคุณมนจันทร์ที่
ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ช่วยด้วยค่ะ
ครับผมไม่แน่ฮะเทปหน้าพี่บุญจังอ่ะต้องอยู่ต่อนะฮะอ่ะไปเลยกบไปหาหมอ
เข้าจากข้างหลังเหรอกลัว
เฮ้ยนอนโอ้โห
โอ้ย
ผมไม่ไหวแล้วเข้าน้ำก่อนไปเที่ยว
โอ้ย
<laughs>